แทนที่จะใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายในสังคมเมืองค่ะ แต่เด็กหนุ่มคนหนึ่งกลับเลือกที่จะละทิ้งทุกอย่างและเดินทางสู่ธรรมชาติเพื่อแสวงหาความหมายที่แท้จริงในชีวิต ติดตามเรื่องราวที่สร้างจากชีวิตจริงของเด็กหนุ่มนักผจญภัยค่ะ ใน Into the Wild สู่ป่าค้นหาชีวิตที่จะฉายทางไทยเธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
Christopher Johnson McCandless.
เพราะอึดอัดกับกฎระเบียบของสังคมเมือง หลังเรียนจบคริสโตเฟอร์ แมคแคนเลสจึงตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตด้วยการเผาเอกสารสำคัญ เงินทั้งหมด และเปลี่ยนชื่อเป็นอเล็กซานเดอร์ซูเปอร์แทรมป์เพื่อออกเดินทางตามฝันใช้ชีวิตเพียงลำพังท่ามกลางธรรมชาติในป่าลึก ค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต ระหว่างการเดินทางเด็กหนุ่มวัย 24 ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่มากมาย รวมถึงพบเจอผู้คนหลากหลายที่ช่วยเติมเต็มตลอดเส้นทางการเรียนรู้ Into the Wild เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากหนังสือขายดีของจอห์น แครคเวอร์ ซึ่งนำประสบการณ์การเดินทางของเขา และเรื่องราวชีวิตของคริสโตเฟอร์ แมคแคนเลสมาถ่ายทอดลงบนแผ่นฟิล์ม โดยผู้กำกับชอนเพน ไม่เพียงโดดเด่นด้วยเนื้อเรื่องชวนติดตาม ที่ตั้งคำถามถึงอิสรภาพในการใช้ชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ หากฝีมือการแสดงอันสมบทบาทของนักแสดงมากความสามารถ เอมิล เฮิร์สยังประทับใจผู้ชม จนคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากหลายเวที
ผมชอบหนังที่ดูยากนะครับ อย่างหนึ่งก็คือเป็นหนังที่คนเล่นเดี่ยวๆ แล้วเราอะคือคนดูต้องจ้องต้องจ้องต้องแบบนั่งดูแบบ character คนเดียวเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าหากว่า เอาคนดูไม่อยู่เนี่ย ดึงดูดคนดูว่าไม่อยู่ดึงดูดคนดูว่าไม่อยู่จริงๆเงี้ย หนังมันก็ จะพังเลยทันที ในเรื่องของความน่าสนใจที่ทำให้ตรึงคนดูอยู่ได้ก็คือเรื่องของการแสดง แล้วก็มีเรื่องของเรื่องราวด้วย แล้วก็สิ่งที่ทำให้คนดูคิดว่าเอ๊ะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเขาจะทำยังไง
เอาเข้าจริงแล้วสำหรับคนที่เบื่อสังคมเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสูงสุดนะ เพราะบางทีการหนีไปเลยมันไม่ใช่ อะไรที่จะช่วยเหลือเราได้100%นะคะคนที่เก่งที่สุดคือคนที่สามารถอยู่ได้แล้วไม่เป็นอะไรมากกว่า
นอกจากเนื้อหาลึกซึ้งและทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงาม Into the Wild ยังตรึงใจผู้ชมด้วยเพลงประกอบอันโดดเด่นอย่าง Guaranteed จากเอ็ดดี้ เฟเดอร์นักร้องนำวง Pearl Jam จนคว้ารางวัลลูกโลกทองคำสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปี 2550 ติดตามการเดินทางกลับสู่ธรรมชาติ และการค้นหาความสุขที่แท้จริงของชีวิตใน Into the Wild สู่ป่าค้นหาชีวิต ทางไทยเธียเตอร์ 22 นาฬิกาคืนนี้ ทางไทย PBS
Good whack.
Into the Wild ได้รับการชื่นชมจากนักวิจารณ์หลายสถาบันค่ะว่าเนื้อหามีความลึกซึ้ง โดยสถาบันภาพยนตร์อเมริกันค่ะ ยกย่องให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ติด1ใน 10 ภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของปี 2550 ค่ะ คุณวราวิทย์คุณพิมนาราคะ